แรงพระแม่ธรณีส่งมงใหญ่สุดในรอบ 35 ปี พระแม่เข้าฝันแม่ปุ้ย แอนโทเนียต้องเลือกชุดนี้ และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ สมกับที่แฟนนางงามตั้งตารอคอยนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ค่ะ โดยประเทศไทยก็ได้ส่งแอนโทเนียโพซิลนะคะ Miss Universe Thailand เป็นตัวแทน ซึ่งก็คว้ารองอันดับหนึ่งมาได้ค่ะ นับว่ามาไกลที่สุดในรอบ 35 ปีเลยทีเดียว ส่วนเชนิส พาลาเชียสค่ะ ก็คว้ามงกุฎ Miss Universe 2023 ไปครองได้สำเร็จค่ะ ถือว่าเป็นมงแรกของประเทศนิการากัวด้วยนะคะสำหรับแอนโทเนีย โพซิล สาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 27 ปีถูกระบุว่าเป็นตัวเต็งตามโพลของนางงามหลายสำนักเลยทีเดียวค่ะ และยิ่งดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ในรอบชุดประจำชาติที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งชุดประจำชาติในปีนี้นะคะ แอนโทเนียก็สวมใส่เป็นชุดเทพธิดาอาณาจักรอยุธยาอันนี้คือชื่อนะคะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปปั้นพระแม่ธรณีในช่วงยุคสมัยอยุธยาของอาณาจักรสยาม ที่มีอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 14-18 ค่ะ ได้มีการบวงสรวงก่อนจะเดินทางมาถึงรอบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นเวทีด้วยชุดดังกล่าวค่ะ แล้วก็ได้เดินด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยลึกลับ ดูน่าค้นหา พร้อมกับท่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ นางเลื้อยหมุนตัวตามที่หลายคนรอคอย ซึ่งแอนโทเนียและก็แม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท PN Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์จัดประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยได้ออกมาเล่าผ่านรายการอยากรู้อยากเห็นทาง YouTube เบื้องหลังของการเลือกชุดพระแม่ธรณีนี้ค่ะ โดยเริ่มจากแม่ปุ้ยเนี่ยเปิดใจค่ะว่าจริงๆแล้วที่เลือกมาเนี่ยสวยทุกชุดจนแอนเนี่ยเลือกไม่ได้เลย เขาใส่แล้วก็อินทุกชุดเลย เลยเลือกชุดที่มี story ในตัวเองแล้วกัน ก็คือชุดนี้ล่ะค่ะ เทวสตรีศรีอโยธยา แอนโทเนียเนี่ยบอกว่าแอนได้มีโอกาสมาใส่ในแต่ละชุด ซึ่งแต่ละชุดก็มี story ของเขาเอง แต่ว่าตอนที่เรามาเลือกเนี่ยมันก็มีปัจจัยที่จะต้องมาคุยกัน ทั้งแสง ไฟ สี ความง่ายในการใส่ เพราะเวลาน้อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหลือแค่ 3 ชุด แล้ววันหนึ่งแม่ปุ้ยก็ได้โทรมาหา แล้วบอกว่าเราจะต้องเลือกชุดพระแม่ธรณี เพราะท่านมาเข้าฝัน ซึ่งแม่ปุ้ยค่ะก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ปุ้ยก็ไปสักการะพระแม่ธรณีมาก่อนค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันเลย เป็นวันที่เขาลองชุดกัน แม่ปุ้ยก็อยู่ที่นครศรีธรรมราช เลยบอกให้เขาจัดการกันไปเลย ยูสะดวกจะใส่ชุดไหนเลือกเอาเลย เพราะว่ามันสวยไปหมด เอาชุดไหนก็ชุดนั้น ตอนเช้าวันที่นอนอยู่นครศรีธรรมราช พอตื่นมาก็เลยโทรหาทีมงานบอกว่าฉันฝัน ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาเลือกชุดไหน ก็โทรเล่าว่าฝันถึงพระแม่ธรณี เราไม่ได้คิดถึงไม่ได้อะไรเลย เป็นคนไม่ฝันหลับสนิท ก็โทรไปเล่าว่าฝันแปลกมาก ทางนั้นเขาก็อึ้งไปแป๊บหนึ่ง ก็เลยมีการคุยกันว่าตอนนั้นแอนก็อยากจะเลือกชุดพระแม่ธรณี ก็คือใส่ง่าย เพราะว่าดีไซเนอร์เขาทำมาให้ใส่ง่าย แปะๆแล้วออกมาประกอบร่างเป็นชุดเลย แล้วเขาต้องช่วยเหลือตัวเองคนเดียว แอนโทเนียค่ะก็เปิดใจบอกว่าชุดพระแม่ธรณีเนี่ย มี story ที่ชัดเจนนะ แล้วท้ายที่สุดก็คือ คนก็จะไม่ต้องมานั่ง research ว่าภาพแบบไหนมาจากไหน เพราะ search ไปก็เจอหมด ก็มีข้อมูลอยู่แล้ว เพียงแต่แค่เราต้องว้าวตั้งแต่เดินออกมาเลยแบบ oh my god เราก็เลยต้องเลือกชุดพระแม่ธรณี แม่ปุ้ยค่ะเสริมว่าเลยเป็นที่มาของการบวงสรวง เราเลือกชุดท่านเราก็เลยต้องไปสักการะไปบอกกล่าวท่าน ส่วนความงดงามเบื้องหลังชุดดังกล่าวค่ะ จากการแต่งกายแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยถูกสร้างให้เหมือนกับรูปปั้นจากอาณาจักรอยุธยานะคะจิวเวลรี่รวมกับการใช้เส้นลวดสอดดิ้น ถักทอด้วยมือ แล้วก็ใช้หินสีและอัญมณีที่มีค่า เพื่อที่จะสอดคล้องกับข้อมูลทางธรณีวิทยา แล้วก็ผ้าที่สวมใส่ที่บันทึกเอาไว้จริงจากในสมัยนั้นค่ะ เอามาให้แอนโทเนียได้สวมใส่นะคะ ไปเข้าร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่ด้วยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลณศาลแม่พระธรณีบีบมวยผมหรืออุทกธารนั่นเองค่ะ ส่วนความเป็นมานะคะ พระแม่ธรณีเทวีแห่งโลก หรือพระแม่ธรณีในประวัติศาสตร์ศาสนาพุทธในไทยเนี่ยถูกนับถือกันอย่างสูง แล้วก็ได้รับการบูชาตลอดประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะ พระแม่ธรณีมักจะถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของเทวรูปที่สวยงามนะคะ โดยจุดเด่นก็คือมีมวยผมยาวค่ะ แล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บเอาไว้ในผมนะคะ ซึ่งน้ำที่ไหลออกมานั้นในที่สุดก็จะบำรุงโลกมนุษย์ด้วยน้ำที่มั่นคงตามที่ธรณีหมายถึงโลกหรือดินนั่นเองนะคะ ซึ่งก็กล่าวถึงความเชื่อว่า พระแม่ธรณีเธอสถิตอยู่ในดิน ที่เธอทรงประทานความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติค่ะ ทั้งนี้นะคะแอนโทเนียโพซิลสาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 27 ปีคนนี้นะคะ บนเวที Miss Universe นั้น เรียกได้ว่าเธอทำได้อย่างไม่มีที่ติเลยทีเดียวในทุกๆรอบค่ะ จนความสามารถอันโดดเด่นนี้นะคะ ก็ส่งให้เธอกลายเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่เข้ามาถึงได้ลึกที่สุดในรอบ 35 ปีค่ะ คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกบนเวทีนางงามจักรวาลปีนี้ค่ะ